สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมัจฉาอยู่กับคุณยายมลิวัลย์หรือว่าอาจารย์มลิวัลย์เป็นปรมาจารย์อาจารย์แม่ของครูมัจฉานะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มลิวัลย์สมุทรเสนนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ยึดถือปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ อายุสี่ขวบถึงณปัจจุบันนี้ก็เข้าแปดสิบแล้วนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาของครูมัดตลอดมา เพราะเราอยู่บ้านใกล้กัน
ค่ะ
ให้ปฏิบัติธรรมให้สวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานนะคะ แล้ววันหนึ่งอาจารย์มลิวัลย์ก็ได้หนังสือพระศรีอริยเมตไตรมา ซึ่งในนี้มีคำสอนของพระองค์ ยี่สิบห้า หน้า ซึ่งเป็นคำสอนที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนี้นะคะ แล้วชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ก็ได้ให้หนังสือครูมัดไป
ค่ะ
ครูมัดก็ไปอ่านได้ไม่ถึงสิบวัน ก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาว่าอยากจะช่วยเหลือคนที่ ไม่มีอาชีพ คนที่กำลังลำบาก อยากจะช่วยเหลือ ก็เลยไปดูใน YouTube ก็ไปเจอแหนแดงค่ะ
ค่ะ
ไปเจอ
<laughs> นี่ค่ะแหนแดง
ไปเจอแหนแดงเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็น
ค่ะ
เป็นทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ย ไปใส่เป็นปุ๋ยตามพืชต่างๆ
ค่ะ
เป็นไร่เป็นนา เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เราจะได้ ช่วยกันอนุรักษ์ พื้นแผ่นดินของเราตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรง ทรงเอ่อเริ่มเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะคะ จุดยึดหลักธรรมคือ หนึ่ง ละเว้นความชั่วทำความดีทำใจให้ผ่องใส ให้ยึดธรรมะเป็นหลักให้มีศีลห้าทุกคนมีศีลห้านะคะ แล้วก็ให้มีความกตัญญูเป็นหลัก มีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อสามัคคีต่อกันนะคะ ตั้งแต่ระดับครอบครัวทั่วไปทั่วทั่วประเทศและเผยแผ่ไปทั่วโลกนะคะ พระศรีอริยเมตไตรท่านต้องการให้เผยแผ่ธรรมะนี้มียี่สิบห้าหน้านะคะให้ทุกคนประพฤติปฏิบัติใครที่ทำดีอยู่แล้วท่านก็จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงถึงบ้านเราเลยมีโชคมีลาภส่งคนดีมาให้เรา
ค่ะ
แต่ถ้าใครทำไม่ดีอยู่ให้กับเนื้อกับตัวกับใจเสียใหม่เป็นคนดีแล้วท่านก็จะช่วยทุกคนถึงบ้านเลยนะคะเราไม่ต้องตกใจอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะโชคดีค่ะ
สาธุค่ะคุณยาย แล้วครูมัจฉาก็น้อมนำหลักธรรมะของคุณยายที่คุณยายสอนลงชีวิตประจำวัน เพราะตัวครูมัจฉาเองมีคุณยายมลิวัลย์เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของธรรมะ ทำให้ครูมัจฉามีความรู้สึกว่าการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนจะทำให้ชีวิตของครูมัจฉาเจริญรุ่งเรือง ก็ใช้แหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่าเป็นสื่อกลางในการนำพา
ค่ะ
ให้กับเป็นการช่วยเหลือผู้คนในยุคมีวิกฤตนะคะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้ครูมัจฉามีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ แล้วตัวครูมัจฉาเองวันนี้ได้มาเยี่ยม อาจารย์ปรมาจารย์อาจารย์แม่ของครูมัจฉาเอง ซึ่งครูมัจฉาเคยแนะนำให้ทราบว่าครูมัจฉามีหลักยึดเรื่องธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจมาตลอด
ถ้าใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะอ่านทุกวันนะคะ ตลอดชีวิตนะคะชีวิตจะพลิกผัน ดีขึ้นนะคะบางคนนะนะคะ บ้านอยู่บ้านนอกไกลตัวเมืองแต่มีโรงงานมันตั้งอยู่ข้างบ้านตัวเองอ่ะตัวเองก็มีอาชีพทันทีเลยนะคะเนี่ยท่านจะส่งมาหลายรูปแบบอย่างครูมัดนี่ก็ได้ทำแหนแดงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้คนทุกอ่านทุกวันนะคะอ่านทุกวันและชีวิตท่านจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนตอนนี้พระศรีอริยเมตไตรกำลังจะมาโปรดจะลงเสด็จลงมาองค์ที่ห้านะคะ แต่ท่านให้คำสอนมาก่อนเลยนะคะมาปฏิบัติก่อนถ้าใครอยู่ในยุคของพระองค์ท่านจะมีอายุยืน แปดหมื่น ปีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ